สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 16 มกราคม 2568พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเอาไปแล้วนะครับ หนุ่มหน่อยสูง120นะครับ 6,000 6,000 6,500นะครับ เพิ่นจูงไปแล้วนะครับ ราคาเปิดมา 7,000นะมันได้กันจบประมาณ 6,500นะครับ มื้อนี้หนุ่มนะครับสูง125นะครับบ่อ้วนปานใดนะครับโครงสร้างแบบนี้นะครับ เขาเจ้าซื้อกันอยู่หมื่นนะครับหมื่น 10,100นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับหมื่น 10,100นะครับสูงประมาณ125นะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ราคาจะอ่อนแห้งนะครับมื้อนี้นะครับ ควายผู้น้อยหนุ่มน้อยร้อยเนื้อนะครับ120เกิดนะครับเขาเจ้าซื้อกัน6,500นะครับในห้อยซื้อกันนะครับ ในห้อยซื้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ในห้อยซื้อกัน6,500อันนี้นะครับ 10,000นะครับ10,000 11,000นะครับ นะครับ หนุ่มร้อยเนื้อสูงประมาณ103นะครับ หนุ่มร้อยเนื้อสูง127บวก130นะครับ ในห้อยให้กันแค่18,000นะครับวันนี้นะครับเพิ่นอยาก18,000นะครับ มีนะครับในห่างนะครับ ในห่างเนื้อมาให้นะครับแม่77เพิ่นว่าอยากได้แม่77 17,700ซั่นนะครับ มื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์เขานะครับหนึ่งตัวนะครับว่าอยาก35ซั่น ถ้าอยากแคบจังหน่อยนะครับ เล็บนะครับพ่อเบิ่งได้นะครับแต่ว่าหน้าโหนกดีนะครับหน้ารอนะครับ ไข่บิดเล็กน้อยนะครับ35ซั่นนะเป็นควายอ่างลึกนะครับหน้าใหญ่นะครับหน้าโหนกดีครับ อ่างลึกๆนะครับหลังใหญ่ดีนะครับ สูงประมาณ130บวกนะครับ103 133 35นะครับ
เอายุ่นว่าอันใดกำไร5,000
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นต่อกันก่อนนะครับ
เดี๋ยว40,000เลยผมกับผมเนี่ย
ในหอยกำลังอุ้มกันอยู่นะเพิ่นต่อราคากันอยู่ โอ้โห งัวโดดรถ เสียงสนั่นลั่นเลยนะครับ มีตัวนี้รอนะครับ เปิดมา35ให้กันนะ20,000 20,000ต้นๆมาซั่น อ่ะนะครับ ครับ ในห้อยเพิ่น นะครับ ออกกันนะครับ เบิ่งไอ้มินจะพาเบิ่งนะครับสวงแคบดีนะครับ สูง135อยู่หรอกนะครับ สูง135นะครับพ่อพันธุ์นะครับท้ายสวยนะครับท้ายเต็มดีนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ลูกตัวไหนนะครับ ช้างอุดรครับลูกพี่ช้างครับ อยากจะบาทครับ
จาก32,000
32,000เอาอนาคตพ่อพันธุ์130บวก135ได้ตรงครับ มีตรง32,000สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
143
143
3948
3948ไม่น่าสนใจโทรมาสอบถามมึงนะนี่นะครับเอาข้อนะครับหนาโหนกดีนะครับหนารอข้อใหญ่นะครับ อ่างลึกนะครับอ่างใหญ่ๆนะครับสวงแคบดี ครับ หางสวยนะครับเดี๋ยวเพิ่งนะไอ้มินภาพอ่ะนะครับเบิ่งมุมนี้ไข่รอนะครับ เบิ่งมืดๆว่า ตอนแรกนึกว่าไข่บิดนะไข่ตรงดีอยู่ครับไข่สองหน่วยนะครับ ครับ สะดือใหญ่ใหญ่ไปไหนนะครับสะดือใหญ่อยู่ใหญ่ไปไหนนะครับ ครับอ่ะ32เป็นว่าเป็นอยากนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะสำหรับผู้ใดต้องการนะครับสิเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่นะครับเอาไปเบิ่งอนาคตนะครับ น่าจะบ่ถึงปีหรอก นะครับ ลูกชายช้างอุดรนั่นนะครับ แม่น่าจะเป็นสายเหนือนะครับ สายเหนือสายอ่างได้ข้อได้นะครับ ได้กันแล้วนะ23มัน แม่ลูก สูงประมาณ125บวกนะ ครับ <laughs> แม่ลูก ลูกผู้23นะครับได้กันแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต่เมียมันว่าจะขาย15,000 สูงประมาณ125นะครับ
แม่มันน่ะ11ติ
อ่ะมื้อนี้บรรยากาศก็เอื่อยๆนะครับเอื่อยๆนะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับในหอยในห่างนะครับหลายอยู่นะครับ แต่ว่าควายก็เขามาเป็นรอยเนื้อนะครับ รอยเนื้อหลายนะครับ ราคาอยากอ่อนๆนะครับมื้อนี้นะครับ ห่างเวียดนามบ่เห็นนะ ไปใส่เนาะมันครับคือบ่เข้านะครับ อาทิตย์ที่3นะครับ อาทิตย์ที่3ของนะครับ เดือนมกรานะครับ เริ่มต้นพฤหัสนี้นะครับ ราคาอยากอ่อนลงนะครับ ราคาอยากอ่อนลงอยู่นะครับ อย่างน้อยๆนี่เพิ่นก็เปิดไว้นะครับ 8,000 นะครับ เปิดไว้ 8,000 นั่นนะครับ เอาได้กันอยู่นะครับ 6,000 นะ มีควายนะครับแคะ มีสายย่อครับนะครับ สายย่อนะ เปิดใหม่แล้วนะครับ แม่ลูก 14,500 นะครับ แม่ลูก ลูกผู้นะครับ แม่ลูกลูกผู้นะครับ สูงประมาณ 120 นะครับ สูงประมาณ 125 นะครับ 14,500 แม่จอยนะครับ แม่ผอมๆนะครับ พี่ตู่ <laughs> โอ้ยนะครับ เมื่อนี้พอเห็นห่างเวียดนามนะครับ เวียดนามบ่เขาครับ นะครับ แล้วบรรยากาศก็เลยเอื่อยๆไปนะครับ สองตัวนี่ 12,000 นะครับ สองตัว 12,000 นั่นเปิดมาใหม่แล้วนะครับ เปิดราคาใหม่แล้วสองตัว 12,000 ตกตัวละ 6,000 ครับ คู่นี้นะครับ อันนั้นสี่ครับ อันนั้น 6,000 อยู่ 12,000 8,000 อันนี้ 4,000 นะ 8,000 โอ้ นะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ มื้อนี้ราคานะครับ ไปเอื่อยนะครับ ราคาอยากอ่อนนะครับ มื้อนี้นะครับ ตกมาอาทิตย์นี้นะครับ อ่อนนะครับ อ่อนแบบยวบเลยนะครับ มีพอได้เบิ่งกันพากันมาหุ่ม <laughs> มีตัวเดียวนะครับ มาหุ่มเบิ่งกันนะครับ พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์นะ โคมนี่ก็เห็นคนขายนะครับ ในห่างเนื้อกับเข่าอยู่นะครับ ทีมงานหางเนื้อกับเขาอยู่แต่ว่าบ่เห็นเวียดนาม เหมือนโอ้เวียดนามหัวตะมานะครับ มาอยู่มาอยู่นะครับ เวียดนามเขาอยู่นะครับ
200จะซื้อเบียร์สู้กินเรียน
ครับ นะครับอุ่นห่างเวียดนามหัวตะมานะครับสงสัยจะหนาวนะครับ นะ